เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GCB Gaming ผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วผมเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดกันใน EP ที่ 8 แล้วนะผมท่านผู้ชมนะก็สำหรับ EP นี้นะผมเราจะย้าย Villager มาที่บ้านเรานั่นเองนะครับผม นะ เดี๋ยวเราก่อนไปย้ายนะผมเราขอทำที่อยู่ให้มันก่อนนะ เราจะทำแบบง่ายๆเลยนะผมนะ ทำเป็นโดมใหญ่ๆไปเลยนะครับท่านผู้ชม หิน4ชุดน่าจะพอ อะไรสีเทาๆเอ้ย คือใครเจ้าคือใคร โอ้ โหแพงสุดๆนี่มันเป็น texture pack นะผมน่าจะบั๊กอยู่นะก็ปล่อยมันไว้งั้นแหละครับท่านผู้ชม ก็ผมได้ไปเจอหมู่บ้าน villager แล้วนะที่ผมบอกอะแต่ดูเหมือน จะจำทางไปไม่ได้นะครับผมแต่ก็ช่างมันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ มันน่าจะอยู่ประมาณ ทะเลทรายฝั่งนู้นนะผมงั้นเราก็จะ ทำไอ้ ฟาร์ม villager ไว้ฝั่งทะเลทรายนี่ละกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอถางพื้นที่แป๊บหนึ่งเนี่ยผมนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนี่ยผมเราจะตัดคลิปไปเลยนะท่านผู้ชมบาย อ่ะโอเคนะผมท่านผู้ชมผมก็ได้ถางเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำเป็นแบบนี้ไปก่อนนะผมจะอยู่ชั่วคราวนะผมชั่วคราวนะ แล้วผมก็ได้วางบล็อก หินกันไว้อย่างนี้นะผมเป็น โดมใหญ่ๆและเป็น ช่องใหญ่ๆนะผมนะเดี๋ยวจะเอา NPC เข้าอยู่ข้างในนะครับผม แล้วก็ได้เว้นทางเดินข้างๆนี้2บล็อกนะผมนะ เดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มนะครับท่านผู้ชม เราก็ไว้อย่างนี้ก่อนนะผมนะ โอเคตอนนี้ลงไปได้ผม แหมทำที่ไว้สดิบดีเลยท่านผู้ชมนะ แต่ยัง จำทางไปหมู่บ้านไม่ได้เลยนะผมว่าหมู่บ้านไปทางไหนนะ เฮ้ยทำไมมันวางบล็อกผิดบ่อยจังเลยวะท่านผู้ชม วางปิดไปอย่างนี้ก่อนนะครับผมชั่วคราวนะฮะ หินโอเคหินยังมีอยู่นะครับผม ต่อไปเราจะ ลงมาทำไมเนี่ย นี่ครับผมทำเป็นแบบ2บล็อกอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่นกันก่อนนะท่านผู้ชม เอารางรถไฟนี่ครับผม แล้วเราก็จะออกเดินทางกัน เลยนี่ครับผม นี่ก็เป็น สิ่งที่ได้มาจากการเดินทางนะครับผมท่านผู้ชม การลงถ้ำของเรานั่นเอง แล้วเราต้องใช้อะไรอีกท่านผู้ชม อันนี้ไหม เอาทองมาทำเพิ่มนะครับผม ก็น่าจะรางรถไฟน่าจะบ่พอ ครับผมรถไฟดีก็เอาไปด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากการลงเหมืองนะครับผม สายนี้เก็บไปก่อนนะผม ต่อไปเราจะ เอา ไม้มา แล้วก็เอาหินเก็บไปก่อนนะ ไอ้หินที่เอาพกติดไปด้วยกันได้นะโอเค แล้วก็ เอาอันนี้มา รางรถไฟทำไงท่านผู้ชม เอามาสัก ประมาณหนึ่ง นะครับผม เอาครับนี่มาแล้วก็รางรถไฟนี่เอามาเพิ่มสักหน่อยหนึ่งนะผม ต่อไปก็ทำ redstone torch เลย เอามาสักแค่นี้ก่อนนะผม เป็นแผนที่นะที่เหลือเราก็เก็บ อะไร เราพกไม้ไปด้วยก็ได้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอคิดก่อนนะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมของเราก็พร้อมแล้วนะเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผม เราน่าจะมุ่งไปทะเลทรายฝั่งนู้นนะครับผมตรงไปเลยนะ เดี๋ยวใช่หรือ น่าจะใช่นี่ครับผมเดี๋ยวนะ ใช่แหละนะ มันต้องใช่ท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ใช่คงไม่ได้แล้วนะครับผม ตรงไปทางนู้น โอเคไป เดี๋ยวเราจะวางหินไว้ด้วยนะ ไปถึงไหนแล้วเรา โอเคตรงไปนะผม มันเป็นถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นหมู่บ้านทะเลทรายนะครับผม วางบล็อกไว้นะผม2บล็อก ก็ตรงไปนะผมอยู่ในทะเลทรายอัน อะไรนี่ไงท่านผู้ชมดู แค่นี้เอง นี่ครับผมมันอยู่แค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราขอ กินอะไรนิดหนึ่งก่อนนะครับผม โอ้มีแมวด้วยท่านผู้ชม ไหนขอดูสิ ท่านมีอะไรให้เราเรียกบ้างอย่าเดินหนีสิ อันนี้ใช้กระดาษโอเคอันนี้ก็ถือว่าดีครับผม ใช้กระดาษเพื่อแลกเป็น ไอ้นั่นเนี่ยผมไอ้อะไรวะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำทาง ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม เราได้เตรียมไม้เตรียมอะไรมาแล้วนะผมถ้าไม่พอเราก็ นั่นได้เลยนะ ผมจะทำไปอย่างนี้นะผม แล้วก็จะปักอันนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยทางนะผมนะ อุ้ย กดผิดเดี๋ยวผมกดผิด เราก็จะปักอันนี้ไปหนึ่งอันอย่างนี้นะผม แล้วก็เอาเลสโตน มาแปะไว้ข้างๆแบบนี้นะโอ้โหดูดีมีออร่า แล้วก็ตรงไปนะผม สักระยะหนึ่งเราค่อยติดอันนี้นะ เดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผิดทางนู้นดิ ดูท่าทางน่าจะยาวเลยท่านผู้ชม วางไปเลย เรามีก้อนหินเยอะนะผมเดี๋ยวเราจะ ปึ๊บมันไกลไปไหม เดี๋ยวขอตรงนี้นะนี่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ปักอย่างนี้นะผม ไม่ได้เตียงมามันจะมืดแล้วฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะท่านผู้ชม สักนิดหนึ่งนะผมขอปิดซอมบี้ไว้ก่อนนะครับ เราก็เลี้ยวมานี่ตรงมา ก็วางไปอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวไปนี่เลยนะท่านผู้ชม ปืบปืบ ปาบปาบ ส่วนตรงนี้เราก็จะใช้หิน นี่ครับผม โอ้ชิบหายแล้วถล่มพอได้อยู่นะผม เดี๋ยวเราขอรถ มาไกลยังนะผมก็ตรงนี้นะผม ปักไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นี่ครับผม มันอาจจะมืดนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม เราก็ยาวไปเลยนะ โอเคเราก็ทำไปอย่างนี้เลยดีครับท่านผู้ชมนะจนกว่าจะถึงบ้านของเรานะ ได้อยู่แหละเชื่อผมสิ ติด งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะผมเราขอตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับผมไป โอเคนะท่านผู้ชมนะก็เมื่อกี้มันไม่พอนะผมนะรางรถไฟไม่พอนะผม เลยต้องกลับบ้านมาแคปเพิ่มนะครับผมนะ มันใกล้จะถึงแล้วนะผมแต่มันไม่พอนะ มันถึงตรงเรามาถึงตรงไหนวะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะ นี่ครับผมท่านผู้ชมเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ เราก็มาต่อกันดีกว่านะผมนะ รอบนี้น่าจะพอถ้าผมไม่พอเราก็คราฟตรงนี้เลยนะผมเตรียมของไว้แล้วนะ วางไว้ต่อนะผม วางแบบไม่มีหลักการนะครับผมท่านผู้ชม โอเคเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับเหมือนเดิมครับผมตัดคลิปไปเลยนะ อยากโอเคนะผมท่านผู้ชมเราก็มาถึงแล้วที่เรียบร้อยเลยนะ เราก็จะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะผมเราจะนั่งมันเอา ล้วงเฉย เราจะนั่งมันไปนะท่านผู้ชม ไปเลยลูก เดี๋ยว โอเคใช้ได้นะผมไปเลย โอเคได้อยู่ครับผมได้อยู่นะ อาจจะกระตุกนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม เลี้ยวฟ้าบ ขึ้นขึ้นขึ้นโอเค นะฮะนะครับ ปอบปอบ ถึงแล้วนะผมท่านผู้ชมแป๊บเดียวนะ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะผมมีเชือกด้วยนะผมนะ ผมไป ตีนั่นมาผมรำคาญนะไอพ่อค้าลีลอนนะผม แล้วมันก็ drop มานะผมก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียว เราก็เอามาใช้ในโอกาสอันดีดีแหละท่านผู้ชม เราจะดึงไปสักกี่ตัวดี มันดึงได้ไหมเอ้ามันใช้ดึง มันใช้ดึงไม่ได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหเสียดายนะผม แล้วทีนี้ทำไงอะครับผม เพราะมันใช้ดึงไม่ได้เราก็ต้องทำแบบนี้นะท่านผู้ชม ไหนวะ นี่ผมใช้ลากมันเลยนะผม ลากมันยาวเข้าไปในตัวเมืองเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวคาบอันนี้ก่อน โอเค นึกว่ามันใช้ล่ามได้แบบเมื่อก่อนหรือเมื่อก่อนมันล่ามไม่ได้เหมือนกันนะผม มึนนะไม่ได้เล่นนานนะผมเอ้า ว่าไปเลยเดี๋ยวใช้ผสม มันไม่ถึงข้างล่างงานเข้านี้เลย อ๋ออันนี้มันทำเลี้ยวไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเราก็จะไม่เลี้ยวนะผมท่านผู้ชม เราจะวางแบบนี้แบบนี้ เราก็ดุนมันเข้าไป โอเคได้ไหมได้เนี่ยผมท่านผู้ชม กระเถิบเราก็ตีรางออกนะผม ก็ดูมันไปนะผม เดี๋ยวขอดูมันแป๊บหนึ่งนะผมดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเคนะผมท่านผู้ชมก็สำเร็จไปแล้วหนึ่งนะผม มันไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม ต้องใช้เทคนิคการดุนนะผมดุนอย่างเดียวนะ มีเตียงให้นอนไหมท่านผู้ชม มีเตียงไหมโอ้มีนี่เนี่ยแย่งมันนอนไปเลยนะครับผม เราเป็นคนดีนะครับ ดูมาข้างนอกก่อนนะครับผม วางรถไฟปาก ไปขึ้นไปโอเคดูมันออกจากรางรถไฟนะครับ แล้วเราก็ทำการดูดไปที่รถไฟนะท่านผู้ชม แบบนี้นะผมง่ายๆนะผมงั้นผมขอดุนอยู่สักพักหนึ่งก่อนดีครับผมนะ อ่ะโอเคนะผมเราก็มาต่อกันนะผมตอนนี้นะก็ดุนมันจะถึงแล้วนะท่านผู้ชม หลังจากที่ดุนมานานราวกับเกือบชั่วโมงได้ทุยไม่ใช่แล้วนะ อาจจะฟึดฟัดนิดหนึ่งนะผมป่วยแย่นะยังไม่หายดีครับผมอย่าเรียกว่าป่วยอีกแล้วเลย เนี่ยผมถึงแล้วไปแล้วนะผม เฮ้ยตัวนี้อยู่ใกล้ๆนะผู้ชม ไปไหนล่ะเอาไป ไหนแล้ว ฮัลโหล อันนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรท่านผู้ชม อ๋อไม่เกี่ยวเอ้ยขอจามแป๊บหนึ่งนะผู้ชม จามเสร็จแล้วนะครับ ดูลงไปดูลงไป โอเค ต้องอย่างนี้นะท่านผู้ชม โอ้ย ลงไป เฮ้ยโอ้ยขออภัยที่ผมท่านผู้ชม ไปเลยไปโอเคไปแล้วนะครับผมไปอีกหนึ่งตัวนะ เอาไปสิกลับมาทำไมแล้ว โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราก็จะวิ่งตามมันไปนะผมเพราะว่ารางรถไฟเราหมดแล้วนะ ไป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  น่าเบื่อผมท่านผู้ชมเป็นหวัดนะ เฮ้ยรอด้วยเฮ้ย ถือว่าเราถามนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะ โอ้ย เราได้มากี่ตัวนะท่านผู้ชม3ตัวใช่ไหม ขี่ไปลงไปข้างล่างแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคมาแล้วผมเอ้า ท่านผู้ชม จำได้ว่ามา3ตัว ทำไมเลือดซ่อง โอ้พอเผลอไปตีมันทีหนึ่งนะผมโอเคเรารถไฟขึ้นมานะครับ เราจะขึ้นยังไงล่ะครับทีนี้ ต้องขุดอย่างนี้นะผมวางแล้วโอเค แล้วตัวนึงหายไปไหนท่านผู้ชม มา เราก็นั่งรถไฟไปทางนู้น นะ ไม่เจ้าขึ้นไม่ได้ อ่ะ ตีโดน NPC ก็ ยังไงเนี่ยผมเนี่ยยังไง โอเคไป จำได้ว่าส่งมา3ทำไมเลือดซ่องวะ ช่างมันนะผมท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เรามีเหล็กในตัวอยู่50ใช่ไหมเดี๋ยวเราคราฟเพิ่ม อีกอันดีไหมเอาไว้ขี่กลับเองนะท่านผู้ชม ขอคิดดูก่อนนะ เราขอมาสัก4ตัวนะท่านผู้ชมนะ โอ้ยฟึดฟัดอีกแล้ว เธอ ป้าบป้าบป้าบเป็นไงครับผมป้าบป้าบป้าบ เอียดมีเลี้ยวมีเลี้ยวอู้ดแล้วก็ลงอย่างความเร็วสูง ใช้ได้ใช้ได้อู้มีเนื้อกระต่ายหนังกระต่ายด้วยเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยดีดีไงตรงนี้ไงมี แล้วเราก็จะคราฟเพิ่ม มาคราฟไงวะเอานี้ไง2อัน โอ้โหอยู่ตรงนี้เต็มเลยท่านผู้ชม ชุมนุมอะไรกันเอ่ย โอเคลงแล้ว1ตัวนะครับผม โอเค ขึ้นมาแล้ว2เราจะขึ้นไว้ก่อนนะท่านผู้ชม โอเค ขึ้นไปแล้ว3นะครับผม รวมกับที่บ้านอีกเป็น5ตัว โอเค เราไป5ตัวพอดีครับผม ที่เหลือเราเก็บไว้ก่อนนะ เราก็ดูดมันไป แล้วผมดูดมันไปนะ แล้วงั้นขอตัดคลิปไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะ โอเคไปเลย โอเคท่านผู้ชมเราก็มาต่อกันที่ผม ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านนะผม ข้างหน้าเรานี่คือกล่องนะผม อะไรที่อยู่ในกล่องเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะผมใกล้ถึงแล้ว ลงไปโลด ในเยี่ยผมสิ่งที่อยู่ในกล่องนะ ก็มีขยะนั่นเลยนะไม่ใช่นะผม มันก็คือเตียงนอนเนี่ยผม ที่เราได้ไปโดมาจากหมู่บ้าน NPC นั่นเองนะครับผมนะ เนื่องจากเราขี้เกียจคราฟนะท่านผู้ชม เราก็จะวางไปเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยเว้นที่ลาย creeper สวยดีครับผมสีเขียวนะ วางไปโลด วางไปนะ ไป วางไปในเยี่ยผมเป็นเตียงนอนให้ ABC นี่ครับผม อันนี้มา แล้วเราก็จะปล่อยมันอุ้ม เอาเลยครับผม มันผลิตเย็ดเค อุ้ย ตีผิดนะผม มันผลิตลูกหลานให้เราแล้วนะผม แป๊บหนึ่งนะผม เอาแล้วผม ดูมันจะยืดดึกเกินไปนะผม เริ่มคันคอแล้วผม ตอนนี้สิ่งที่เราจะเอาเก็บก็มีรางรถไฟนะครับผมนะ นี่โอ้โห ใช้แบบโคตรเปลืองนะผมนะ ก็เก็บอะไรอีก อันนี้ดิรางรถไฟ เก็บไปนะผม เดี๋ยว อ๋อลามะนะผมดูว่าอะไรนะ อันนี้ก็เอาไว้นี่ครับผม แล้วก็มีกล่องอีกหนึ่งใบ ก็เก็บไว้ดีครับผม หิน เราต้องเก็บเป็นระเบียบก่อนนะผมตอนนี้นะ เอ้ายังไม่ได้เก็บหินเหรอ นี่เป็นพวกหนังเก็บไว้นี้ก่อนนะผมพวกหนังพวกไหนนะ หินเก็บไว้นะผม เรดสโตนทอง เก็บไว้ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนเนี่ยครับผม หลังจากที่ไม่ได้นอนมาหลายคืนนะผม ยังนอนไม่ได้อีกโอเคได้แล้วนะผม ก็คาดเดาว่าคลิปนี้น่าจะ20 กว่านาทีได้นะผม ต่อไปเนี่ยครับ อ๋ออยู่ข้างนอกนะ โอ้ยรำคาญน้ำมูกนะผมท่านผู้ชม ไม่ต้องนี้เรามีอันหนึ่งนี้แล้วผมเอาไปด้วยนะ เขาเรียกว่าตกคราบนะท่านผู้ชมตกคราบ นี่มา นี่ผมได้แอบปลูกไว้นิดหนึ่งแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะอ้อยครับผมอ้อยนะ นี่เดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้นะผมเดี๋ยวเราก็จะคราฟกระดาษนะท่านผู้ชม แล้วก็ต้องการหนังวัวหนังกระต่าย ที่ผมวิ่งวนหลายรอบนะผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว ตอนผมเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วเราไปเจอทีนะผมโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมนะก็อุปกรณ์น่าจะครบแล้วผมเราก็คราฟสมุดมา1อัน บล็อกอาชีพมันคราฟยังไงวะ มันต้องใช้ไอ้นั่นปะสแลบปะท่านผู้ชม โอเคมันต้องใช้สแลบแต่ผมโหต้องใช้ชั้นวางหนังสือ ซึ่งต้องใช้หนังสือ3อัน เราคราฟได้แค่2อัน หมดแล้ว เดี๋ยวขอไปหาวัวเพิ่มผมไม่ไอ้นี้สักทีนะผมนะ ท่านผู้ชมตอนนี้เราได้บล็อกอาชีพมาแล้วนะท่านผู้ชมนะไปเลยนะผมไปเลย ใช้บล็อกเดียวพอก่อนนะผมนะ เฮ้ยไอ้นั่นมันมีหูกระต่ายด้วยเว้ย อันนี้มันแลกอะไรได้ อ๋อเป็นไม้แลกกับไม้หรืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะผมน่าจะเป็นไม้แลกกับแลกได้ emerald นะก็แลกกลับอยู่เลยแหละ บล็อกอาชีพนะท่านผู้ชมวาวไปโลด เดี๋ยวก็จะมีตัวเดินมาครับผมนี่ โอเคใช้กระดาษแลกได้นะผมจัดไปเลย1เพชร เอ้ย1 emerald นะผมนะ เดี๋ยวเราก็จะรวยกันแล้วนะผมนะก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยผมสำหรับ part นี้สวัสดีจ้า